เริ่ม รีบ วิธีสร้างกรอบใบงาน วิธี ตีเส้นกรอบใบงานนะ ตีเส้นกรอบ นะอันนี้ตีเส้นอย่างเดียวยังไม่รวมถึง การทำช่องที่ระบุใส่ ข้อความ วิธีการ ตีเส้นกรอบใบงาน นะครับของวิชาเขียนแบบเบื้องต้นหนึ่ง อันดับแรก ตัดกาวม้วน4ชิ้น แปะเตรียมไว้ ที่ขอบโต๊ะที่จะหยิบได้ง่าย ต้องตัดแปะเตรียมไว้4อัน โต๊ะที่ใช้ต้องเป็นโต๊ะที่ขอบค่อนข้างจะเรียบหน่อยก็ได้ฉากนะครับ เพื่อความเที่ยงตรงในการทำงาน ชิ้นงานที่ออกมาขั้นแรกให้เอา ไม้ทีนะครับ <coughs> วางแนบไปกับพื้นโต๊ะนะครับ โดย กดให้หัวของไม้ทีนะชิดกับขอบโต๊ะตลอดเวลานะครับ พยายามดันให้ชิดขอบโต๊ะตลอดเวลานะครับขยับไม้ทีให้อยู่ตรงกลางโต๊ะ นะครับ หรือว่าเราอยากจะ เขียน กระดาษใบงานตรงตำแหน่งไหนของโต๊ะแล้วก็กำหนดไม้ทีลงไปนะครับ ให้ขยับเข้ามาใกล้ไกลแค่ไหนก็ได้ แต่อย่าให้ต่ำมากเกินไปนะครับมันจะไม่ถนัดนะครับ จากนั้น นำกระดาษมาวางนะครับ โดยให้ด้านล่างของกระดาษนะ ชิดกับขอบไม้ทีให้มากที่สุดให้แนบเลยให้ชิด ติดเลย โดยเราจะต้องกดไม้ทีให้ติดกับพื้นโต๊ะให้แนบสนิทที่สุดไม่งั้นกระดาษมันจะลอดเข้าไปใต้ไม้ทีนะ ส่วนระยะฝั่งนี้นะครับ ให้เราเผื่อในการที่เราจะต้องวางไม้ฉาก ระหว่างที่เราปฏิบัติงานหรือว่าเขียนแบบนะครับ โดยนำไม้ฉากมา วางทดลองวางดูนะครับควรมีระยะเว้นไว้ให้ไม้ฉากด้วยนะครับ ประมาณนี้แล้วก็หยิบไม้ฉากออก นะมือยังกดเหมือนเดิมนะครับประคองนะครับกดประคองให้กระดาษชิดกับ แนวขอบไม้ทีให้มากที่สุดนะครับจะให้ขยับ นะเพราะอย่างนี้แล้วมันจะตรงนะฮะเพราะหัวตรงนี้ชิดแล้วนะฮะแล้วตรงนี้ก็ชิดมันก็จะตรงได้ฉาก จากนั้นนำกาวม้วนที่เตรียมไว้มาแปะด้านบนนะบนด้านขวานะครับ แล้วก็ด้านซ้าย การแปะกระดาษจะต้องแปะไม่ให้เลยเข้ามาในกระดาษ ชิ้นงานมากเกินไปเพราะมันจะทำให้ไปขวางเส้นที่เราจะต้องตีนะฮะถ้ามันเข้ามาลึกเกินไปนะ เมื่อมั่นใจว่าแน่นแล้วนะครับจากนั้นเราก็ปล่อยไม้ทีออกนะครับหยิบไม้ทีออก เสร็จแล้วก็เอากระดาษกาวที่เหลือนะครับหรือว่ากาวม้วนนะฮะ แปะลงไป ที่ด้านที่เหลือ โดยมือข้างนึงประคองดึงให้กระดาษอย่าให้ย่นนะหรือว่าอย่าให้ ขยับ ก็เสร็จจากการแปะ จากนั้นครับเราก็มาทำการกำหนด mark จุดของเส้นกรอบนะ เนื่องจากเขากำหนดไว้ว่ามันจะต้อง ขยับเส้นจะต้องห่างจากกรอบเข้ามา1 เซนเพราะนั้นเราก็ mark จุดไว้โดยใช้ไม้ฉากนี่นะครับ วัดเข้ามา1 เซนแล้วก็ mark ไว้ mark 1 เซนแล้วก็ mark ไว้ทั้ง4ด้าน ให้มองเห็น จากนั้นก็เริ่มจากการตีเส้นแนวนอน แนวนอนเราจะใช้ไม้ทีเท่านั้นนะครับ ไม่ใช้ไม้ทีเท่านั้น เหมือนเดิมครับคือให้หัวไม้ทีชิดกับขอบโต๊ะให้มากที่สุดและก็ให้ขอบของไม้ทีในแนวนอนนี้นะ วางพาดผ่าน จุดที่ mark ไว้ จากนั้นก็ใช้ดินสอลากล่างเส้นเบาๆผ่านจุดนั้นไปนะลากผ่านไปเลยเบาๆนั้น รางๆนะ ทำเช่นเดียวกันกับเส้นบนนะครับ ให้ตรงจุดแล้วก็ลากผ่านไปนะครับให้เห็นลางๆไม่ต้องกดแรง นะเพราะมันยังไม่ใช่เส้นจริงนะครับเพื่อ เกิดการบิดเบี้ยวหรือคดไม่ตรงขึ้นมาเราจะได้ลบได้ง่ายนะ จากนั้นเราจะลากเส้นตั้งนะเส้นตั้งเราจะไม่ได้ใช้ไม้ทีในการตีเส้นนะครับแต่เราจะใช้ไม้ฉากนะ ทีไม้ฉากก็จะต้องมีจุดให้ยึดก็คือ ตัวไม้ทีนะหัวไม้ทีชิดขอบโต๊ะนะแล้วกดให้แน่นแล้วใช้ไม้ฉาก ดันให้ด้านล่างของไม้ฉากชนกับไม้ทีนะครับ ให้สนิทแนบตลอดแนวนะแล้วให้ด้านฉากของไม้ฉากหรือด้านตรงนี้ตรงกับจุดที่เรามาร์กไว้ แล้วก็ใช้ดินสอล่างเส้นเบาๆนะครับให้มันตัดกันกับเส้นเดิม จะกลับอย่างนี้ก็ได้หรือจะอย่างนี้ก็ได้นะครับก็จะความถนัด เหมือนเดิมครับลากผ่านเส้นจุดที่ ลากเส้นผ่านจุดที่ mark ไว้ก็จะได้เส้นร่าง ทั้งหมดนะ เมื่อเราสังเกตว่าโอเคเส้นที่เราร่างไว้มันตรงนะตรง นะครับลองทดสอบลอง test ดูนะครับ ระยะแต่ละข้างตรง ตรงโอเคนะครับซึ่งมันต้องตรงอยู่แล้วนะเพราะว่าทุกอย่างมันเข้าฉากหมดนะ จากนั้นเราก็ลากเส้นจริงนะครับเส้นจริงก็คือเส้นหนักนะครับใช้ดินสอกดลงไปให้หนักกว่าเดิม โดย ให้เริ่มจากจุดที่เราต้องการนะครับ ไม่ลากซ้ำเส้นล่างเดิมที่มันเลยไปนะครับ หมุนดินสอเล็กน้อยนะครับเพื่อความ เท่ากันของเส้นตลอดระยะตลอดแนวเส้นนะครับ พยายามใช้มือดันหัวของไม้ทีให้ชิดให้มากที่สุด ครับ จากนั้น ลากเส้น ที่เหลือ ก็จะได้เส้นกรอบใบงานนะครับ เสร็จแล้ว เรามาดู ครับ จะได้เส้นกรอบใบงานขึ้นมาแล้วนะฮะ แล้วก็แกะ ออก เราจะยังไม่แกะเพราะว่านี่คือก็จริงๆแล้วคืออันนี้ถ้าเป็นใบงานใบแรกก็แกะมาส่งได้นะนี่คือใบงานใบแรกแต่ถ้าการทำงานจริงๆนี่คือเป็นแค่ขั้นเริ่มต้นจะยังแกะไม่ได้ ขั้นเริ่มต้นของการทำงานก็คือตีกรอบ ของใบงานเท่านั้นเองนะฮะ ซึ่งจะต้องทำทุกครั้ง นะครับถ้าเราจะทำงานส่งหรือว่าจะเขียนแบบเราจะต้องตีกรอบทุกครั้งและนี่คือเทคนิคของการตีกรอบใบงาน แบบรวดเร็วนะครับแบบรวดเร็วนะ แล้วก็เที่ยงตรงแม่นยำ ครูได้ทำภาพนิ่งไว้แล้วนะครับทำภาพนิ่งไว้ เป็นไฟล์ PDF เขียนขั้นตอนไว้อย่างละเอียดนะฮะส่งไปใน Classroom แล้วก็ส่งไปในแชทกลุ่มแล้ว แล้วก็ส่งไปในแชทส่วนตัวด้วยนะครับแต่ครูเกรงว่า นักเรียนจะ ไม่มีเวลา มาเปิดดูนะครับ อาจจะติดธุระหลาย ๆ อย่างที่บ้านช่วยพ่อแม่ทำโน่นทำนี่นะครับ หรือว่าติดธุระอะไรที่มันแบบ สำคัญกว่าการเรียนนะฮะก็ไม่ค่อยได้เปิดมาเรียนไม่ค่อยได้เปิดมาดูกัน เพราะฉะนั้น ก็เลยต้องทำเป็นคลิปนะคลิป เพื่อที่จะเอาลงเฟซนะ ที่จะเอาลงเฟซ เพราะว่า รูปการลงรูป มันจะต้องเขียนขั้นตอนไปด้วยมันไม่ค่อยชัดนะ มันไม่ได้อธิบายแบบชัดเจน โอเคจบ